สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องสมอดำผู้เดียวดาย by chon อยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับมาดูการทำงานของบ่าวซนนะครับ วันนี้จะมาเก็บขี้ยางนะครับท่านผู้ชมนะครับ และจะพูดถึงการใส่ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยยางพาราทำยังไงให้ยางได้ขนาดนี้นะครับนี่คือ ขี้ยางนะครับยางก้อนถ้วยนะครับนี่ แข็งเป๊กนะครับ ยางสวยนะครับยางสวยนะครับท่านผู้ชมนะครับ สำหรับ บ่าวซนนะครับที่ใส่ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยสูตร ยี่สิบเก้า ห้า และ สิบแปด นะครับ ตัวหน้า ยี่สิบเก้า นะครับตัวกลาง ห้า นะครับ ตัวท้าย สิบแปด นะครับสูตรที่บ่าวซนใช้นะครับ แต่ไม่ใช่ใช้เฉพาะ ปุ๋ยสูตรปุ๋ยเคมีนะครับผสมด้วยปุ๋ยชีวภาพอินทรีย์นะครับ คือผสมกับปุ๋ยของทอสนะครับทอส ใช้ทอสเป็นส่วนผสมของปุ๋ยพวกนี้นะครับ ยางจะออกตลอดนะครับยางจะออกตลอดในสายสูตรนี้ของบ่าวซนนะครับ แม้หน้าแล้งนะครับที่แล้งแล้วนะครับก็ยังออกนะครับ ขณะนี้ใบก็หล่นเยอะนะครับท่านผู้ชมนะครับ หล่นเยอะแล้วนะครับ ปีนี้แล้งน่าจะได้ปิดหน้ายางเร็วขึ้นกว่าปีที่ผ่านมานะครับก็รอดูนะครับ แต่ว่ายางยังออกดีนะครับ ยัง ได้รับผลสม่ำเสมอนะครับ ยางยังออกดีมากเลยนะครับ แต่ละถ้วยนะครับดูนะครับแต่ละก้อนนะครับ สำหรับยางของบ่าวซนนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้บ่าวซนด้วยนะครับ เอาสวนยาง ได้แต่ แค่ทาง สวนยางขาดน้ำเจ็บคอ ราคายางต่ำ ตำแท้แม่นวลละออ บ่าวสวนยางเงาเงาโคซอ คนที่รอบ่เห็นหอดไง เปิดทางเงินหา ฝากลมห่มฟ้ามาไกล บ่าวสวนยางเมื่อทางแก้ไข ได้แต่ฝากใจ ตามลม น้ำยางปีนี้ ราคาบ่ดีเจ้านี้ไกลถิ่น เสียงเอิ้นหอดยอดกฐิน หากเจ้าได้ยินให้คืนถิ่นสวน ยาง สวนยางไอเศร้า เพราะขาดนุ่งเยาแม่แก้มเปิ้นวน บ่าวสวนยางเบิดทางสิเอิญ กระท่อมสาวเมินคือมอง พักใจ น้ำยางปีนี้ ราคาบ่ดีเจ้านี้ไกลถิ่น เสียงเอิ้นหอดยอดกฐิน หากเจ้าได้ยินให้คืนถิ่นสวน ยาง สวนยางไอเศร้า เพราะขาดน้องเยาแม่แก้มเปิ้นวน บ่าวสวนยางเบิดทางสิเอิญ กระท่อมสาวเมิน คือบอก พักใจ บ่าวสนคนเป็นตาฮักใครๆรู้จักสมอดำผู้เดียวดาย สนุกคลื่นเพลงเฮฮาเป็นอยู่ทุกป่าตามภาษาของบ่าวสน กดไลค์กด love เดินหน้ามน หัวใจบ่าวสนยังโสดเด้อเพื่อนเพื่อน หัวใจบ่าวสน ยังโสดเด้อเพื่อนแฟน บ่าวสนคนหัวใจโสดอยู่เดียวเดียวโดดเป็นโสดมาหลายปี บ่มีสาวมาเคียงไกล เป็นแค่ ผู้ชายละหัวใจปอนปอน ถูกสาวลวงห่วงหาและอาวร หัวใจปอนปอนเลยผากเพลงวอนตามลม ยามว่างแล้วเข้าดงเข้าป่า เที่ยวสหาสมุนไพรยาดี บ่สนในเรื่องความฮัก เพราะเคยอกหักซ้ำใจมาหลายปี ถูกสาวลวงมาติดบ่วงนาลี หัวใจดวงนี้มันทรมาน เหตุการณ์เหตุงานก็เก่งแถมยังแต่งเพลงร้องเองอีกนะ ขอทานใจใครหนอจะเมตตา มอบฮักเป็นยารักษาใจ ให้บ่าวสน ขอทานใจสาวใดจะเมตตา มอบฮักเป็นยารักษาใจ ให้บ่าวสน